เอาละครับในตอนนี้เราอยู่เกม Dokkan Battle นะครับแล้วก็คลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Super Saiyan Goku Angel Super Kaioken นั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะเป็นร่างที่เป็นซูเปอร์ไซย่าผสมกับไคโอเคนนั่นเองก็คือดูเท่มากๆนะครับแต่ว่าในส่วนของแอนิเมชันนี้ก็คือเก่าแล้วนะก็อาจจะไม่ได้ดูดีเหมือนในปัจจุบันนี้ แล้วก็ด้านของสามารถเนี่ยก็คือจากที่อ่านมาก็เป็นตัวที่น่าจะพอใช้งานได้ ถ้าด่านไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับซึ่งความสามารถจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ก็ในส่วนของไม้ตายนะจะทำการเพิ่ม attack 100% 1 turn แล้วก็ทำ damage immense แล้วก็จะเสียเลือดครั้งละ 5%นะครับส่วน Passive Skill นะครับความสามารถพื้นฐานก็จะมี cri ตั้งต้น 4 Attack Defense ตั้งต้น 200%แล้วก็จะทำการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วจากสีม่วงให้เป็นสีอื่นนะครับแล้วก็เมื่อโดนโจมตีก็จะสามารถ Survive KO ได้ 1 ครั้งต่อ turn แล้วก็ถ้าเกิดเลือดเท่ากับหรือมากกว่า 80%จะได้ Defense เพิ่มขึ้น 100%แล้วก็ถ้าเกิดเลือดเท่ากับหรือต่ำกว่า 80%จะทำการเปลี่ยนลูกแก้วจากสีเหลืองให้เป็นสีแดง แล้วก็เมื่อตัวละครนี้โจมตีด้วย 12 cri Attack Defense จะเพิ่มขึ้น 100%แล้วก็จะได้เพิ่มอีก 50%ถ้าเกิดเลือดเท่ากับหรือต่ำกว่า 80%แล้วก็เมื่อได้รับลูกแก้วสีแดงหรือสีเหลือง จะทำการยิงไม้ตายเพิ่มอีก 2 ครั้ง แล้วก็ทุกๆลูกแก้วสีเหลืองหรือสีแดงที่ได้รับ Attack จะเพิ่มขึ้น 40%แล้วก็โอกาส cri จะเพิ่มขึ้น 10%แล้วก็เมื่อได้รับลูกแก้วสีฟ้า สีเขียวหรือสีม่วง จะกาดทุกการโจมตี แล้วก็ทุกๆลูกแก้วสีฟ้าสีเขียวหรือสีม่วงที่ได้รับ Attack กับ Defense จะเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็โอกาสหลบจะเพิ่มขึ้น 5%นะครับก็ตัวละครนี้ก็มี mechanic ในการเล่นที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเลือดมี Survive KO แล้วก็จะมีการได้ความสามารถจากสีลูกแก้วที่เก็บได้นะครับซึ่งในส่วนของ potential นะครับตัวละครนี้ก็มีทั้ง cri แล้วก็การการันตีเบิ้ลไม้ตายอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะเก็บลูกแก้วสีแดงหรือสีเหลืองได้เยอะก็อาจจะอัพเป็น cri นำก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นผมนะผมจะเป็นเบิ้ลนำเบิ้ลสุดไปเลย เพราะว่า ผมมั่นใจว่ายังไงมันก็มีโอกาสที่จะเก็บได้ 4 ลูกขึ้นไปอยู่แล้ว ถ้าดวงไม่ซวยพอนะ แต่ก็นั่นแหละมันก็มีโอกาสที่จะดวงซวยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเพิ่มโอกาส cri ได้เยอะอ่ะอย่างซวยสุดก็อาจจะได้ประมาณอยู่ที่ 20%กรณีที่มันเลวร้ายสุดๆแบบลูกแก้วไม่เป็นใจเลยก็อาจจะได้แค่ 10%เท่านั้นนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ดีว่าคุณน่ะจะสามารถเก็บลูกแก้วสีแดงหรือสีเหลืองได้มากแค่ไหนนะครับแต่สุดท้ายนะฮะก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนแหละว่าอยากเล่นแบบไหนนะถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจว่าจะเก็บลูกแก้วได้เยอะ ก็อาจจะเป็น cri นำหรืออัพเป็นเฉลี่ยไปเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกไปว่าผมจะเป็นเบิ้ลนำเบิ้ลสุดนั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ด่านที่ผมหยิบมาเล่นเนี่ยก็คือจะเป็นด่านของ Red Zone ไม่ใช่ Red Zone Supreme Battle ของ Go Freeze นะครับก็ถึงแม้ว่าด่านจะเป็นด่านที่เก่านะครับแต่ว่าก็ยังคงเร้าใจแล้วก็ถึงตายได้อยู่นะก็เดี๋ยวผมจะให้ตัวของโกคูไคโอเคนยืนด้านหน้าไปนะครับเพราะใน turn นี้ผมจะทำการให้มันหลบนะโอเค ซึ่งทีมที่ผมใช้เป็นทีม 220%นะครับก็มาดูกันว่าในทีมนี้ตัวละครนี้จะแข็งแกร่งแค่ไหนนะก็ทำการเก็บลูกแก้วสีเขียวไปทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย6ลูกนะครับโอกาสหลบเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ 30% ป่ะรวมๆตอนนี้ก็น่าจะ 80% ฉะนั้นโอกาสที่จะติดนะครับมันเยอะมากๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ <laughs> ว่าจะได้หรือเปล่าอันนี้เก็บไปแค่นี้พอเพราะว่าเดี๋ยวตัวของโกจิต้าก็จะทำการ support อยู่แล้วนะครับอุ้ยลูกแก้วรุ้ง ไปเลยเพิ่ม attack ไปอีก หลบได้นะฮะ มา 11 ล้านนะ ก็จะได้ attack defense เพิ่มขึ้นผมก็ลืมให้ดูเลยว่า defense อยู่ที่เท่าไหร่ ตีไป ทีเดียวด้วยนะ <laughs> ตีทีเดียวซะด้วย แล้วก็ถ้าเกิดคุณเล่นเป็นอะไรอ่ะ เป็นสายโจมตีที่แบบเก็บลูกแก้วสีแดงหรือสีเหลืองเนี่ยก็จะทำให้ความสามารถในการเลือดต่ำเนี่ยมันสามารถใช้งานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยไม้ตายของตัวละครนี้มันจะทำการหักเลือดตัวเอง 5% ทุกครั้งที่ยิงไม้ตายเลยนะก็ถ้าเกิดยิง4ครั้งนะครับก็จะสามารถใช้ passive ที่ถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 80% เนี่ยจะได้ attack defense เพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับโอเคเปิดมาแล้วโดนล็อกอย่างเท่เลย จริงๆอ่ะผมว่าตั้งใจจะให้ตัวของโกคูไคโอเคนอ่ะยืนคู่กับโกฮังบีสนะครับเพราะว่า จะให้ตัวนี้มันยืนแทงไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะในด่านนี้ไม่เหมือนกับไอ้ด่านนั้นหรอก ด่านที่แม่งขยันล็อกแบบถูกตัว <laughs> ด่านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พูดเฉยๆ มาโดนไม้ตายมาโกฮังบีสไหวแน่นอนครับในด่านนี้ โอเคแต่ว่าโดนซิลไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้สนตรงส่วนนั้นอยู่แล้ว แต่คือใน phase ไหนนะใน phase ที่3ที่เราจะหลบไม่ได้เนี่ยอันนี้น่ากลัวหน่อยเพราะว่าไม่หน่อยแหละมากอยู่เพราะว่าไม่รู้ว่ามัน จะได้เพิ่ม defense เยอะแค่ไหนอะดิ คือด้วยความที่ไม้ตายของตัวละครเนี่ยมันไม่มีเพิ่ม defense จากไม้ตายนะเว้ย ก็อาจจะลำบากสักหน่อยนะครับ คือมันมีแค่การเพิ่ม attack defense จาก12 คีเท่านั้นหมายถึงว่าจาก passive ที่เมื่อโจมตีด้วย12 คี ถามว่ามันเพิ่มเยอะไหมมันก็เพิ่มเยอะแหละแต่แค่ กลัวไม่ไหวเฉยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ defense ตั้งต้นมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับอยู่ที่ 200,000 กว่าๆเองนะ แล้วก็ตัวละครนี้ก็ไม่มีการลด damage มาให้ด้วยก็คือสามารถในการป้องกันอย่างเดียวของมันเนี่ยก็คือการหลบนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าถ้าโดนตี ใน phase ที่3เนี่ยจะโดนตีหนักแค่ไหนนะโอ้โหแต่พอมาเล่นในด่านเนี่ยรู้สึกว่า ศัตรูนี้เลือดน้อยจัดๆเลยนะ ทำให้รู้สึกว่า มันต่างจากไอ้ด่านนั้นอะด่านเลโซนโกคู story ที่แบบแม่งหนาชิบหายเลือดเยอะไปไหนก็ไม่รู้ แถมยังถึกอีก โอเคแล้วก็เบิ้ลไม่ตายไม่เบิ้ลไม่ตายแต่ว่าเบิ้ลปกติก็ตายอยู่ดี โอเคใน phase ที่3นะครับอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถไม่ใช่สามารถเราไม่สามารถหลบได้แล้วนะก็ไม่เป็นไรเราก็จะมีตัวละครที่สามารถแทงได้อยู่ดีนะใช่ไหม ได้ยังนะฮะ โอเคฉะนั้น เรา ทำไงดี ไอตัวเนี้ยถ้าได้ยิงไม่ตายมีลด damage แต่ว่า ผมกดไป ไม่เชื่อใจนะ โอเคทำการเก็บลูกแก้วไป14ลูกนะครับถ้าเราไม่ได้เจอศัตรูที่ห้ามหลบเนี่ยบอกได้เลยว่าโอกาสหลบนี่คือสูงลิ่วแน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้ลูกแก้วสีฟ้าถึง12ลูกเลยนะคือกดทีนี้การันตีหลบได้เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละใน turn นี้คือเราไม่สามารถหลบได้โอเคเก็บลูกแก้วไป defense อยู่ที่ 400,000 นะ ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้มากไม่ได้หมายอะไร <laughs> โอเคแต่ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่โดนตีถ้าเปิดมาไม่โดนไม้ตายก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่ว่านะ รอดได้ยังไงวะ <laughs> โอเค17ล้านนะครับผม ตีไป แล้วก็ตีปกติ โอเค อยู่ๆก็รอดเฉยเลยอ่ะ แต่ก็ขนาด <laughs> กดลด damage ยังโดน 500,000 นะฮะคือ defense มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าหลังยิงไม่ตายผมคิดว่ามันกันได้อยู่เว้ย ผมว่า defense น่าจะประมาณ 800,000 กว่าๆได้อยู่นะ หลังโจมตีอ่ะหลังยิงไม่ตายหลังอะไรสักอย่างหลังโจมตี เพราะหลังยิงไม่ตายมันก็ไม่ได้มีเพิ่มอะไรขนาดนั้นอ่ะ เสียดายจริงๆที่ไอความสามารถในการเพิ่ม defense ในไม้ตายไม่มีนะครับ ถ้าเกิดมีก็คือจะดีกว่านี้มากนะ อันนี้น่าจะเป็นข้อเสียหลักๆของมันเลยแต่ก็นั่นแหละ เหมือนเป็นตัวที่ทำ damage ซะมากกว่าแต่ว่าในคลิปนี้เรายังไม่ได้เห็นความสามารถในการอะไรนะไอ การันตีเบิ้ลไม้ตาย2ครั้งเลยนะ เดี๋ยวค่อย turn หน้าแล้วกันนะฮะโอเคใน turn นี้เราก็ได้คู่ลิงก์ถึง4ลิงก์มาแล้วนะครับก็คือตัวของโกเจต้า10 ปีนั่นเอง นะ ก็เดี๋ยวใน turn นี้นะครับเราไอเชี่ยทำไมแม่งเปลี่ยนแต่ลูกแก้วสีฟ้าวะเปลี่ยนร่างไปก่อน
俺は悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒すものだ。これが最強のフュージョンだ。地獄へ送り返してやる。
โอเคก็ ตอนนี้เรา ต้องพยายามเก็บลูกแก้วสีรุ้งไปก่อนนะ เพื่อที่จะได้ มีลูกแก้วสีแดงไว้ให้ตัวละครนี้โอเค10ลูกนะมีลูกแก้วรุ้งอยู่4ลูก ฉะนั้นก็จะได้ลูกแก้วสีแดงก็จะเป็น6ลูกใช่ไหม ทำการเก็บไปเลยนะฮะ ตอนนี้ defense ของเราอยู่ที่ 270,000 นะครับก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าพลังโจมตีก็ต้องมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอเคแต่ว่า link skill ที่ได้ทั้งหมด4ลิงนะแล้วก็ link skill ผมฟาร์มไม่ได้เต็มอะไรด้วย โอเค หวังว่าตัวของโกจิต้าจะไม่จัดการปิดฉากไปซะก่อนนะ มา เข้ามาเลย ยังไงก็ถึกมากพออยู่แล้ว ไปไหม ไม่เจ็บแต่ว่าลด attack ก็ไม่เป็นไรนะครับ มา พลังโจมตี33ล้านเลยว่ะ พลังของตัว 90% ไปเลย เฮียชิบหายละ เรียบร้อยนะ ไม่ได้ดูแล้วความสามารถอะไรนั่นน่ะ ตีอย่างแรงเลย ไปไปมานี่คือยังไม่ได้เห็นความสามารถที่แบบ เป็นสีแดงเลยอ่ะ <laughs> ไอเชี่ยเอ้ย เสือกเก่งชิบหาย สรุปผมต้องไปเล่นด่านนั้นใช่ไหมไอ้ด่านที่ว่านั่นน่ะ เรียบร้อย โอเคก็เล่นอีกด่านจนได้นะครับแล้วก็ไอความสามารถที่ผมบอกว่าเล่นตามสถานการณ์อ่ะคือถ้าเกิดคุณต้องการ damage ก็เก็บสีแดงหรือสีเหลืองไปแต่ถ้าเกิดคุณต้องการป้องกันก็เก็บสีฟ้าสีเขียวหรือสีม่วงไปนะครับจริงๆมันไม่ใช่ละ คือไอความสามารถที่ทำการเปลี่ยนลูกแก้วจากสีม่วงให้เป็นสีอื่นหนึ่งสีเนี่ย อันนี้แหละคือตัววัดเลยว่าคุณจะได้เล่นแบบไหนเพราะจากที่ผมได้เล่นตอนเนี้ยกูได้แต่สีฟ้าเนี่ยตอน <laughs> ผมได้แต่สีฟ้าเนี่ยผมไม่ได้เก็บสีอื่นเลยอ่ะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ defense ของเราอยู่ที่เท่าไหร่หลังจากเก็บไปเมื่อกี้ 280,000 นะโอกาสหลบเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่า เก็บไปก่อนนี่ มา หลบได้นะครับเพราะโอกาสหลบเยอะมาก นี่8.5 ล้านไปดิ ที่อ่ะ ยิงไปเลย ไม่เบิร์นไม่ตายซะด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับ ให้อภัย นะเดี๋ยวใน turn หน้าก็หวังว่านะจะได้เก็บลูกแก้วสีเหลืองหรือสีแดงสักที กูอยากได้ damage อะตอนเนี้ย <laughs> กูดูการป้องกันมาเยอะละโอเคแล้วก็ตอนนี้เราสามารถเก็บลูกแก้วสีแดงได้สักทีนะครับหลังจากที่ในเกมที่แล้วเราเก็บแล้วแต่ว่าไม่ได้ดูความสามารถเลยนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยตอนนี้ defense ของเราอยู่ที่ 240,000 หลังจากเก็บลูกแก้วสีแดงไปก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง defense ที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะได้โอกาส cri แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้นนั่นเองซึ่ง Attack เพิ่มขึ้นเนี่ยมหาศาลมากนะครับเราเก็บได้ทั้งหมด9ลูกนะลูกแก้วรุ้งเป็น3ลูกก็คือเราจะได้ลูกแก้วสีแดงทั้งหมด6ลูกนะมา ขอดูพลังหน่อย link skill ได้ทั้งหมด2ลิงก์ถ้าเกิดยืนกับบีต้าได้2ลิงก์เช่นกันนะ แล้วก็ Defense Attack เท่าไหร่ โอเค ยืนกับเบจิต้า Attack เยอะสุดนะครับ ไปเลย แล้วก็อันนี้เก็บไป 2 ลูกพอ ชึบ โจมตีอยู่ที่ 12 ล้านนะฮะ มาแล้วก็มีการันตีเบิ้ลไม่ตายอีก 2 รอบ ติดคลีไป อีกทีหนึ่ง13 ล้านละ ตี ลดอีก 5% อีกที อีก 15 ล้าน โอเค ยิงครั้งละ 10 ล้านนะครับ อันนี้คือเป็นตัว ซับ EZA นะ หมายถึงว่าเป็นตัวรองอะเบิ้ลไม่ตายอีกทีนึง โอเค โอ้ย ยังเจ็บอะเราไม่หลบด้วย โอเคหลบแล้ว <laughs> ไม่ตายชิบหาย เดี๋ยวนะ เซอร์ไวเคโอเนี่ย เลือดมันจะเหลือ1ใช่ไหม <laughs> ฉะนั้น กูตายอีกแล้วไม่แน่ แล้วก็อีกทีหนึ่งคือยังไงมันก็ปิดไม่ได้อยู่แล้วอะ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะฮะ โดนตีเบาๆยังไงก็เจ็บอะ เพราะว่าเลือดเหลือแค่1เท่านั้นน่ะ มันไม่มีการโดนตีเหลือ0เนี่ย โอเคมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ในรอบนี้เราก็จะทำการให้ ตัวนี้อยู่ด้านหน้าไปนะครับ แล้วก็เก็บลูกแก้วไป5ลูกมาสีเหลือง Attack เพิ่มขึ้น ไหนขดูพลังหน่อยสิ แต่ว่าในรอบนี้คือเราจะถึกขึ้นแบบมากๆเนี่ยเพราะว่าเราได้ยิงไม่ตายก่อนได้โจมตีก่อนละ <laughs> หลังจากที่เมื่อกี้เราโดนหนักมากๆ เอาจริงๆไม่ตายไปก็โดนหนักอยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันไม่มีการลด damage เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณจะต้องการป้องกันเนี่ย ก็ต้องแบบเก็บลูกแก้วสีอื่นที่ไม่ใช่สีแดงหรือสีเหลืองอีกอ่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ต้องเลือกเล่นจริงๆถ้าเกิดต้องการ damage pure ๆเลยอ่ะ ก็อาจจะนั่นแหละอย่างที่บอกไป ก็เก็บลูกแก้วสีเหลืองหรือสีแดงไปเนี่ย คุณก็จะได้ damage ที่มหาศาล เพราะจะการันตีว่าไม่ตาย2ครั้งด้วยนะ มาตีไปอีก แต่จริงๆน่าจะเป็นตัวที่เป็นตัว floater ได้อยู่นะหมายถึงว่ายืนตำแหน่ง3อ่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่สามารถ survive KO ได้นะครับ ยืนในตำแหน่งนั้นก็มีโอกาสที่จะสามารถได้ใช้ความสามารถเต็มประสิทธิภาพมากกว่านะใครมีโอกาสหลบอีก ถ้าเกิดดวงดีๆก็มีโอกาสรอดได้อยู่ แต่ถ้าเกิดดวงไม่ดีก็เหมือนผมนี่แหละตอนนี้ โอเคหลบได้ โอเคบอกได้เลยนะฮะว่าตอนเนี้ยแม่งในที่สุด สายโจมตีก็มาสักทีเลยนะ เก็บลูกแก้วไปลูกเดียวพอเวจิต้า นายไม่ต้องการมากกว่านี้อีกแล้ว13 11อันนี้คือได้11แบบเต็มๆเลยนะ ส่วนอันนี้13ลบออก3จะได้แค่10โอเคเราเลือกที่จะมาเก็บตรงนี้แล้วกันนะครับ มาลองเก็บดู attack อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย1 ล้าน 1ตั้งต้นนะฮะ แล้วก็เรามี support ด้วยใน turn นี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ผมอะกลัวมากเลยเว้ยฉะนั้นผมจะกดลด damage ไปก่อน เราต้องอย่าประมาทนะครับเพราะประมาทคือเราจะไม่ได้เห็นความสามารถของโกคูแน่นอนนะ <coughs> แล้วก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่จะทดสอบความสามารถแล้วเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วจริงๆนะ เพราะเราได้ดูทั้งสายป้องกันที่ได้การันตีหลบไปแล้วแล้วก็ การป้องกันที่ ไม่ได้มีการันตีหลบแต่มันก็ยังพอกันได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีพลังโจมตีที่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่กับตอนนี้ได้เยอะสุดๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือไม่เจ็บไม่ปวดอยู่แล้วมา ไหนก็ดูหน่อยสิ23 ล้านนะพลังโจมตี ไป มีการันตีเบิ้ลไม่ตายอีก2 ครั้ง ติดครี พอได้เกิน10 ลูกอ่ะ26 ล้านละ โจมตีไปอีกทีนึง แล้วก็อีกทีนึง29 ล้านมาครั้งที่4ต้องมาแล้วนะครับ30 ล้านน่ะ นี่เนี่ย นั่นแหละ32 ล้านปิดฉากได้สวยงาม หมายถึงว่าปิดคลิปอะปิดคลิปได้สวยงาม <laughs> เรียบร้อย มาตอนนี้โกฮังก็พลังขึ้นเต่าพ่อลูกไปก่อนนะฮะ แล้วค่อยปิดคลิป โอเค ไม่โดนไม่ตายก็ถือว่าดี <laughs> ไม่อยากตายปิดคลิปอะโอ้โหแล้วอย่างนี้ล็อกซะสวยเลย คือมันล็อกดีมากนะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวที่เล่นได้สนุกนะแต่ว่าในความสนุกนั้นมันก็มีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับตรงที่มันก็ขึ้นอยู่กับเกมอะว่ามันอยากให้เราเล่นแบบไหนนะครับถ้าเกิดมันอยากให้เราเล่นสายป้องกันก็มันก็จะเอาลูกแก้วสีเขียวกับสีฟ้าสีม่วงมาให้เราแต่ว่าถ้าเกิดมันอยากให้เราเล่นสายโจมตีมันก็จะเอาลูกแก้วสีเหลืองกับสีแดงมาให้เรา สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะว่าตัวละครนี้มันจะเก่งในทางไหนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับผม